ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าแม้ว่าอาร์เบไลป์ซิกไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและคริสตัลพาเลซต่างจะให้ความสนใจในตัวของฮาวิเอลเลียตอย่างมากก็ตาม แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีทีมไหนที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับกองกลางรายนี้ที่ลิเวอร์พูลตั้งราคาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ขึ้นไป และแน่นอนว่านั่นก็มีโอกาสสูงมากที่มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 22 ปี จะยังคงอยู่กับทีมหงส์แดงต่อไปในฤดูกาลนี้ และอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงส์แดงเองก็ต้องการอยากที่จะให้เขาอยู่กับทีมต่อไป น่าสนใจที่เอลเลียตจะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เนื่องจากฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวทำประตูและแอสซิสต์ได้ค่าเฉลี่ย 0.86 ประตูต่อ 90 นาที ให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้ว และมีเพียงแค่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เท่านั้นที่มีค่าเฉลี่ยมากกว่าเอลเลียต แม้ว่าความต้องการของเอลเลียตจะต้องการลงเล่นมากขึ้น และมองถึงความเหมาะสมในการย้ายออกไป เพื่อหาโอกาสลงเล่นมากพอ แต่แน่นอนว่าหากเขาไม่ได้ย้ายไปไหน เขาเองก็พร้อมที่จะทุ่มเต็มที่อีกครั้ง เพื่ออยู่ช่วยทีมนี้ในฤดูกาลนี้เช่นกัน ด้วยพรสวรรค์ของเอลเลียตถ้านำมาใช้ให้ถูกตำแหน่ง และถูกที่ถูกโอกาส แน่นอนว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในตลอดทั้งฤดูกาลอย่างแน่นอนหากเขาอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เบนจาคอบจากกิฟมีสปอร์ตเปิดเผยว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลนั้น พอใจกับผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับในทีมของเขาแล้วในเวลานี้ โดยเฉพาะกับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีม แม้ว่าลิเวอร์พูลอยากที่จะเพิ่มมาร์คเกฮีเข้ามาสู่ทีมในตอนนี้ และเตรียมที่จะทำข้อตกลงในช่วงท้ายตลาดซื้อขายกับทางคริสตัลพาเลซแต่หงแดงก็ถือว่าโจนี่เลโอนี่ปราการหลังวัย 18 ปีนั้น ก็พร้อมลงเล่นในทีมชุดใหญ่แล้ว และเชื่อว่าพวกเขามีเซนเตอร์แบ็กระดับแนวหน้าในทีมถึง 4 คนในสโมสรอยู่แล้วในเวลานี้ เพราะฉะนั้นหากพาเลสยังคงต้องการค่าตัวที่แพงเกินจริงไปลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะรอเซ็นสัญญาฟรีเอเย่นต์กับเกฮีในช่วงซัมเมอร์หน้าได้เช่นกัน เดฟออคอปรายงานว่ามาร์คเกฮีกับฟอร์มของเขาในเกมเสมอกับเฟรดิกสตัด 0-0 ในค่ำคืนที่ผ่านมา และนั่นทำให้คริสตัลพาเลซนั้นผ่านเข้ารอบต่อไปของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนัดแรกที่บ้านของพวกเขาเอาชนะมาได้ 1-0 90 นาทีบวกในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 92 ต่อ 96 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 96% เคลียร์บอล 9 ครั้ง เคลียร์บอลออกจากเส้น 1 ครั้ง 1 key pass สกัดบอลสำเร็จ 2 ต่อ 4 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 4 ต่อ 6 ครั้ง ชนะการดวลบอล 2 ต่อ 3 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้ง ล่าสุดมีรายงานว่าเกฮีช่วยทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปของฟุตบอลยุโรปแล้ว จากนี้เขาเตรียมที่จะดำเนินเรื่องการย้ายทีม และลิเวอร์พูลก็มีความมั่นใจว่าพวกเขาจะทำการปิดดีลคว้าตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมได้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โรม่าใกล้บรรลุข้อตกลงยืมตัวซิมิคาส คอสตาซิมิคาสแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายไปโรม่าตามรายงานจากฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าดีลนี้จะเป็นข้อตกลงยืมตัวจนถึงมิถุนายน 2026 โดยหมาป่ากรุงโรมรับผิดชอบค่าเหนื่อยโดยซิมิคาสตอบรับการย้ายทีมตั้งแต่หลายวันก่อนและผลักดันให้การย้ายทีมเสร็จสิ้น คาดว่าข้อตกลงกับลิเวอร์พูลใกล้เสร็จสิ้นแล้วเนื่องจากอานาซาร่าเอ็ดดีนแบ็กซ้ายวัย 23 ปีชาวฮอลแลนด์เตรียมย้ายออกจากโรม่าเร็วๆนี้ กรีกสเกลเซอร์วัย 29 ปีตกเป็นตัวเลือกสำรองของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์ฤดูกาลนี้หลังการเข้ามาของมิลอช เคอร์เคสรวมถึงแอนดรูโรเบิร์ตสันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ ลิเวอร์พูลสูสีแมนซิตี้ซองเรทแชมป์คาราบาวครับร้านพูอังกฤษชูลิเวอร์พูลเต็งแชมป์คาราบาวครับราคาสูสีแมนซิตี้ขณะที่อาร์เซนอลและเชลซีตามมาไม่ห่างเบ็ต365ของประเทศอังกฤษยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งแชมป์คาราบาวครับฤดูกาล 2025-2026 หลังจับสลากประกบคู่รอบ 3 เมื่อวันพุธที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยหงส์แดงจะได้เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเซาท์แฮมป์ตัน อัตราต่อรองแชมป์คาราบาวครับฤดูกาล 2025-2026 1 ลิเวอร์พูล 5-1 2 แมนซิตี้ 6-1 3 อาร์เซนอล 8-1 3 ร่วมเชลซี 8-1 5 นิวคาสเซิล 9-1 5 ร่วมสเปอร์ 9-1 7 แอสตันวิลล่า 10-1 8 ไบรตัน 12-1 9 คริสตัลพาเลซ 16-1 10 ฟูแล่ม 18-1 10 เอเวอร์ตัน 18-1 เอ็นกูโมฮาเด็กสุดเบอร์ไหนใส่สกอร์ลีกผู้ดี ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ริโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งลิเวอร์พูลแจ้งเกิดในเกมปราบนิวคาสเซิล 3-2 วันนี้แบบทำประตูชัยทดเจ็บนาทีท้ายๆด้วยวัย 16 ปีกว่าๆว่าแต่มันถือว่าอายุน้อยสุดลำดับเท่าไหร่ที่บันทึกกันลองไปดู เกมที่เซนต์เจมส์พาร์คหงแดงเกือบเอาตัวไม่รอดทั้งที่ผู้เล่นมากกว่าเกิน 45 นาทีทำประตูห่าง 2 ลูกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังทว่าก็มาโดนสาลิกาดงอาศัยบอลโด่งบอลสาดยาวเล่นงานจนสกอร์เท่ากัน 2-2 สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเด็กมันจะเกิดไม่ได้เปิดก็ขอเม็ดปิดแข้งวัย 16 ปีถูกส่งเป็นสำรองนาที 90+6 เรียกว่าอยู่บนสนามเพียง 4 นาทีต่อมาก็ทำประตูสำคัญชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดช่วยแชมป์เก่าคว้า 3 แต้มจากสนามยากนั่นยังทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดตลอดกาลลำดับ 4 ที่พังตะข่ายบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ 16 ปี 11 เดือน 27 วันแล้วเป็นผู้เล่นวัย 16 ปีลำดับที่ 2 เท่านั้นในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูชัยของเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีต่อจากเวนรูนี่ เจ้าหนุ่มชาวอังกฤษยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์สโมสรที่ลงตัวจริงเกมอย่างเป็นทางการด้วยวัยเด็กสุดรายการ FA คัพอังกฤษพบแอคคริงตันสแตนลีย์เมื่อมกราคมย้อนไปสักนิดถึงจุดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพหงแดงไม่ได้ปั้นริโอมาเองแต่ไปฉกจากเชลซีตอนกันยายน 2024 เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความขุ่นเคืองใจต่อสิงห์บลูอย่างมากเพราะเหมือนไปเคลมเพชรเม็ดงามจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยราคาเพียงหยิบมือ หนึ่งคนที่ออกมาโวยคือตำนานกัปตันเชลซีอย่างจอห์นเทอร์รี่รวมถึงอดีตโค้ชทีม U18 นิยามเอ็นกูโมฮาว่าเป็นแข้งหัวกะทิมีแววก้าวสู่นักเตะที่ยอดเยี่ยมสุดคนหนึ่ง มันจึงน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เค้นศักยภาพเด็กหนุ่มออกมาได้จนเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตบรรจุในแผนงานสำหรับขาประจำทีมชุดใหญ่ เขาสร้างความประทับใจจากการฝึกซ้อมก่อนจากนั้นประเดิมมีชื่อสำรองรอบก่อนรองคาราบาวครับพบเซาท์แฮมป์ตันเดือนธันวาคมเดบิวต์1เดือนให้หลังได้รับคำชื่นชมจากกุนซือดัตอักโข คุณสามารถเห็นว่าทำไมเขาเป็นผู้เล่นความสามารถระดับสูงทั้งที่เพิ่งอายุ 16 ปีสล็อตเปิดปากริโอมาอยู่กับเราได้ครึ่งฤดูกาลขณะนั้นทุกครั้งที่ซ้อมกับทีมชุดใหญ่เราเห็นคุณภาพในตัว หมอนั่นเอาอยู่เวลาตกใต้สถานการณ์ดวลตัวต่อตัวและผมจะดีใจเสมอหากว่าผู้เล่นประเดิมสนามแล้วแสดงผลงานแบบที่เห็นตอนซ้อมสไตล์ของริโอคือปีกแบบดั้งเดิมที่หวือหวาคล่องแคล่วว่องไวและรักการดวลกับกองหลังคู่แข่งแข่งวัย 16 ปีเลี้ยงบอลเชื่องเท้าสเต็ปเท้าไวเปิดโอกาสให้เลี้ยงจี้ใส่ตัวประกบจากนั้นกระชากหายเข้ากลีบเมฆ ใจใหญ่วุฒิภาวะเกินวัยแล้วไม่เขินอายจะประกาศความทะเยอทะยานในทางที่ดี ผมเชื่อมั่นมากๆว่าสามารถคว้าตำแหน่งบัลลงดอร์ได้ในสักวันเอ็นกูโมฮาเปิดปากผ่าน Inside the Academy ส่วนตัวต้องการถูกเป็นที่รู้จักฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดซึ่งเคยเตะฟุตบอลและเป็นตำนานแห่งวงการ หากพัฒนาตัวเองต่อเนื่องไม่เหลืองเสียก่อนมั่นใจ 2025-2026 คือฤดูกาลแจ้งเกิด ของถนัดลิเวอร์พูลเปิดสถิติทีมจอมยิงประตูชัยท้ายเกมพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ1ทีมยิงประตูชัยช่วงนาทีสุดท้ายมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 46 ครั้งเหนืออาร์เซนอลและแมนยูขณะที่สเปอร์คือทีมที่เสียท้ายเกมบ่อยสุดโดนถึง 27 ครั้ง เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-2 เมื่อวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาน่าจะเป็นเกมที่ถูกใจคอบอลหลายคนเพราะมันมีแทบครบทุกรสชาติหนึ่งในนั้นคือการที่ลิเวอร์พูลมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลานาทีที่ 10 ทั้งที่เกมมันกำลังจะจบลงด้วยการเสมอกันอยู่แล้วซึ่งวันนี้เราจะมาบอกเล่าถึงเกร็ดเกี่ยวกับการทำประตูชัยในช่วงท้ายเกมของพรีเมียร์ลีกกันสักหน่อย ลิเวอร์พูลผู้เชี่ยวชาญ นับตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกแล้วนั้นลิเวอร์พูลก็ถือเป็นทีมที่ได้ประตูชัยในนาทีสุดท้ายเยอะที่สุดด้วยจำนวนถึง 46 ครั้งด้วยกันโดยมีทั้งหมด 25 ทีมที่เป็นเหยื่อของเรื่องนั้นสำหรับอันดับ 2 ในชาตินี้ได้แก่อาร์เซนอลที่ทำได้ 34 ครั้งโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์ตามมาติดๆด้วยจำนวน 32 ประตูเท่ากันขณะที่เชลซีอยู่ที่ 5 จากจำนวน 29 ประตู 5 ทีมที่ทำประตูชัยในนาทีสุดท้ายได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีก 1 ลิเวอร์พูล 46 ลูก 2 อาร์เซนอล 34 ลูก 3 แมนยูไนเต็ด 32 ลูก สเปอร์ 32 ลูก 5 เชลซี 29 ลูก สเปอร์เศร้าบ่อยแม้ว่าสเปอร์จะเคยทำแสบใส่ทีมอื่นในช่วงท้ายเกมได้บ่อยแต่ในทางตรงกันข้ามนั้นพวกเขาก็คือทีมที่เสียประตูชัยในช่วงท้ายเกมเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกจากการตกเป็นเหยื่อของเรื่องนั้นถึง 27 ครั้งด้วยกัน ทั้งนี้อันดับ 2 คือแอสตันวิลล่าที่จำนวน 26 หน โดยมีเอเวอร์ตันตามมาเป็นที่ 3 จากการโดนไป 23 ครั้ง ขณะที่ฟูแล่มกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ที่ 5 ร่วมกันจากการโดนไปฝั่งละ 22 ลูก 5 ทีมที่เสียประตูชัยในนาทีสุดท้ายมากที่สุดของพรีเมียร์ลีก 1 สเปอร์ 27 ลูก 2 แอสตันวิลล่า 26 ลูก 3 เอเวอร์ตัน 23 ลูก 4 ฟูแล่ม 22 ลูก และเวสต์แฮม 22 ลูก เกมพรีเมียร์ลีกโปรแกรมที่มีทีมใดทีมหนึ่งทำประตูชัยใส่ทีมใดทีมหนึ่งในนาทีสุดท้ายได้มากที่สุด 1 ลิเวอร์พูลทำใส่เอเวอร์ตัน 5 ครั้ง ลิเวอร์พูลทำใส่นิวคาสเซิล 5 ครั้ง 3 ลิเวอร์พูลทำใส่พาเลซ 4 ครั้ง เชลซีทำใส่วีแกน 4 ครั้ง แมนยูไนเต็ดทำใส่แมนซิตี้ 4 ครั้ง นิวคาสเซิลทำให้สเปอร์ 4 ครั้ง สเปอร์ทำใส่เวสต์แฮม 4 ครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ